สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์เนาะก็ วันนี้สิ้นเดือนแล้วนะครับ ไม่มี สามสิบ สามสิบเอ็ด นะ ไม่มี ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด นะครับ วันนี้วันปีนี้มี ยี่สิบแปด วันครับสำหรับกุมภาพันธ์ สำหรับจีนภาคเช้าภาคเช้ายังไง เป็นรอบแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะดูทางไปก่อนครับ ดูทางกันไปเบาๆก่อนละกันนะครับ ใครชอบแนวทางนี้ครับ ใครชอบแนวทางของผมไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ และมีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ จีนเช้าจีนเช้าเปิดเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าสามเก้าเก้าครับเจ็ดเก้าสามลบเก้าเก้าณขณะคิดตอนนี้ก็อยู่ที่ลบนะครับ จับที่ลบเนาะถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ <laughs> ขึ้นบวกตัวใครตัวมัน จีนเช้าเด่นสุดแปดครับ สี่แปด สี่สี่ สี่แปดสี่สี่แปดแปด ศูนย์สี่ เก้าแปด เก้าสี่ครับเก้าแปดเก้าสี่ ให้มาสี่คนหกแปดครับหกแปด เนาะ ร้อยมาสี่ครับร้อยมาสี่ ถ้าลบก็สี่เก้าสี่แปดแปดสี่ผมว่าหน้ามาครับ อาจจะสลับสี่ขึ้นบนแปดลงล่างก็ได้เนาะ ก็มัดสี่ไปร้อยมัดสี่คืออะไร ก็เอาสี่ไปมัดเพื่อเล่นสามตัวครับ เช่น สี่สี่แปด สี่สี่สี่ สี่แปด สี่แปดแปด สี่ศูนย์สี่ สี่เก้าแปด สี่เก้าสี่ สี่หกแปด ครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นจีนภาคเช้าครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ ยังไงก็รอบแรกพิจารณาดีๆก่อนตามนะครับ แล้วก็เบาๆไปก่อนแล้วกันเนาะ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ